สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟที่เราไม่ได้ ที่เขารีเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟที่ผมบอกว่าผมจะรีวิว นี่ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ไง อ้าว อีกที ขออีกที นะฮะ ก็เจเม็ด อ๋อ ไฮพิกเซลไม่เล่น อย่าบอกนะว่าเซิร์ฟรีอีกแล้วน่ะ ไม่ดีเลยนะ อื้อหือ เซิร์ฟรีอย่างนี้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะลงไว้แค่นี้แหละ โดเซิร์ฟรีเฉยเลยนะ เดี๋ยวถ้าเซิร์ฟได้แล้วเดี๋ยวผมจะลงใหม่นะ โอเค สวัสดีนะ สวัสดีครับ อ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็แล้ว เออ เล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้ ไม่เล่นละ โอม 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 งั้นผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่ไหวจริงๆครับ เซิร์ฟมันรีนะฮะ